สวัสดีครับผมเล้งจาก C.T. Intertrade นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามารีวิวเครื่องกลึงนะครับ Winho เป็นเครื่อง ใหม่แกะกล่องเลยนะครับ ตอนนี้ครับ Winho 6ฟุต 480x1000 นะครับ อุปกรณ์ที่มันมีมาให้นะครับ ก็จะมี นี่นะครับ3จับ ยี่ห้อสตรองนะครับ9นิ้ว นี่กล่องอยู่ด้านล่างสตรองเลยสตรอง แล้วก็3ขา2ขานะครับ แล้วก็มีปั๊มน้ำชุดไฟ โคมไฟส่องสว่างครับ เปิดไฟได้ นี่ แล้วก็จะมีพวกยันศูนย์อะไรนะครับกล่องเครื่องมือนะฮะ ตัวนี้ถอดคอมาได้ด้วย12 เกียร์นะครับ รอบ 20 ถึง 2,000 นะฮะ เป็นนิ้วมิลในตัวนะครับ เดี๋ยวไปลอง test เครื่องกันครับ โอเค เดี๋ยวมาลอง test กันที่รอบ high ดีกว่านะครับ เริ่มที่รอบ high เลย high นะครับ เอาเร็วสุดเลย 2,000 2,000 นี่อยู่ที่ x นะครับนี่ x มันมี y กับ x นะครับ โอเค ลอง test ว้าว เครื่องใหม่ นุ่มนวลมาก
แต่จริงๆเครื่องมือสองเราบางทีฟังเสียงรอบ
โอเค
จัดๆก็ยังนุ่มแบบนี้ก็มีนะ
ใช่ใช่มือสองไม่แพ้เครื่องใหม่ก็มีนะครับ
เหมือนบางทีบางตัวก็แทบไม่ต่าง อันนี้รอบเท่าไหร่คะ
รอบ 1,400 ต่อไปรอบ 900นะ โอเค ต่อไปเป็นรอบแถว Y นะครับ Y เวลาเข้าต้องให้มันเข้าล็อกนะโอเค Y เริ่มที่250 600นะครับ เครื่องใหม่ไม่ต้องห่วงครับ ก็ เครื่องใหม่ก็ 100% อย่างนี้แล้วฮะเสียงเงียบแน่นอน 100% ต่อไป400นะครับ โอเค ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็อันนี้เป็นรอบ High นะครับ X กับ Y นะครับนี่จบที่รอบ High นะครับ ต่อไปมารอบ Low นะครับ Low ปึ๊บ Low ที่ Y 125นะครับ ลองให้ครบทุกรอบเลย180นะ โอเค180ต่อไป80ครับ โอเค มาที่รอบแถว Y นะครับ20กดจ็อกดูด้วย กดจ็อก ต่อไป50นะฮะ ต่อไป35ลองนี้ก็ได้ โอเค เรียบร้อย ก็รอบก็ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับตัวนี้นะครับเครื่องกลึงวินโฮเครื่องใหม่เนี่ยนะครับก็เป็นงานออเดอร์ของลูกค้านะครับที่ลูกค้าสั่งจองไว้นะครับผมก็ ทางเรามีขายทั้งเครื่องใหม่และก็เครื่องมือสองนะครับก็สำหรับเครื่องใหม่ก็จะเป็น pre-order นะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับมาดู ใหม่แน่นอน ปี 2024 นะครับ เดือน 2 นะครับ รับรองสดๆออกจากเตาเลยนะฮะ